นัมื่อวนมึงอยากเรียนไปไต้หวันบ้างตบอกมันอยากไปไต้หวันหลายมัดดีนะเออทองกุ้งวันน,นี้จะแต่งตัวตวันนี้นะครับทุกคนนี่นะครับขสามพันหกร้อยท่านที่ดูอยู่ตอนนี้อย่าลืมบอกต่อกันนะว่าวันที่สี่เรามีมิ้งที่กรุงเทพอยู่แถวเขตนี่แหละไม่ไกลจากสนามบิน ปลบแป๊บก็ถึงเลยปลบแป๊บพี่น้ำตาลเหรอต่อไปแล้วเงี้ยเกอตาลนี่ไปใช้บดฐานมูถามพวกกินเลือไปเลยต่หนักวันนี้ช่วงนี้มันอ้วนสังวะฉันต้องรถหุ่นก่อนที่จะแบบไปสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฉันต้องรถหุ่นก่อนที่จะมีติง่งเพราะช่วงนอ้วนมากจริงๆมองว่าช่วงนี้อ้วนจริงๆขอ,อยอมรับว่าอ้วนตอนนี้อยู่สามีนนเมืองไปดูสถานที่มาแล้วที่จัดมีติง้ง มันไม่ใหญ่มากแล้วมันอยู่ในแค่พันคนเธอแล้วแฟนคลับฉันก็คือแม่ๆก็คือแบบเยอะกว่าพันพันแล้วเราก็เลยเราก็เลยคิดว่าเราควรที่จะเรียบกดบัตรแต่ว่าบาัตรจะไม่เปิดขายบตรจะเปิดขายประมาณพรุ่งนี้นะครับยี่สิบสองผมจะเลือกขายบตรวันที่ยี่สิบสองทยอยขายไปเรื่อยเราเกลียดให้ทำๆใครจะทยอยขายอ้วนเราช่วอ้วนสั่งวา คุณนใ่อ้วนหรอหน้าบวมไหมหน้าบวมบวมโซเดียมหรือเปล่าบวมโซเดียมพานแล้วทุกคนอย่าลืมนะครับอย่าลืมสิ่งที่ผมพูดไปให้ฟังว่าวันที่24เดือนหน้าเราจะเกิดปรากฏการ์มิตติ้งครั้งยิ่งใหญ่คอนเสิร์ตภา,ายในที่ราคาไม่แพงไม่แพงแต่ว่าคุณภาพเลิศมาก อยากไปมิสติ้งอยากไปกไปก่อนเลยอยากไปม Meet ิสติ้งมิสข้างในมีคาเฟ่อยู่มัออ้งอ้บวมแห้งแทนปั๊บยี่ห้อขนาบวมแห้งวันนี้นัดคุณหมอกรกวินไว้แล้วจอนหกโมงกว่าๆว,ว่าจะไปทําอะไรดีกับหน้าช่วยมันหน้ามันบวมมันอิ่มเอิบอ,อ,อะไรทั้งอย่างคนน่ารักทาอะไรก็น่ารักขอับคุณนะครับอิ่มเอิบจากเอฟซีแฟนคลับ ธุรกิจาการงานละบางข้ง,งมั่งมีปังทุกอย่างหน้าค่ออ้วนหน้าคบวมไหมพี่น้องหน้าบวมครับต้องลดแล้วงดอาหารเย็ยนต่อไปเนี้ย <c oughs> ดื่มเยอะเอออาจจะเป็นเพราะเราดื่มเยอ,อยืนเปล่า <c oughs> น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่นะทุกคนบวมอะไรก่อนให้ดู บวมแหม่พี่น,อน้องคุยนาบวมแหม่คอยบวมอย่างวะบวมไหมตอนนี้คือแบบสบายใจหลายอย่างแบบงานค่ายเพลงก็แบบปังงานค่ายเพลงก็ปังฟินระับก็ปังมันปังทุกอย่างมาเลยแบบ เออไม่เครียดฟินขับก็แบบยอดเขาเรียกว่าอะไรยอดออกมาก็ดีดีจนแบบอเกินฝันยอดฟินขับยอดดื่มเยอะนั่งเลยบวมน่าจะใช่มั้งก็ดื่มเยอะหลังลง่ายมาเกิดเจนนี่ง่ายมาเกิดน,น,นันนุ่นง่ายมาเกิดพรหนพูนีออกง่านอ่อนสังคมประสันเพิ่นเสื้อก็ต้องไปคขาบ่าไปกขาบอาบุาา้มอัน บริษสังคมไม่ได้ไม่มีเฮดจังไหนห่ะไม่มีมูลหลายเนาะม่แต่คนครบเนาะบ่ได้เงาตอกซอกแหนเอาปะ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 เราเป็นนี่ไหมเกี่สามสามกี่สามสามพี่น้องตัวไม่ตัวไม่อ้วนแต่ว่าหน้าบวมนิดหน่อยจ้าจริงๆผมจะออกผมจะงดออกนานสองคนมานะช่วงเนี้ย ไทยเอเชียยกเลิกกูจะนอนนี่แหละจบกาแฟหนึ่งนะสิกาแฟดำนะขึ้นไปคือกูมีห้องกูมีห้องไรสุดกูชอบห้องนี่กว่าห้องไรสุดห้องแหกปากเรี่ยร้อนคือดีแทอของห้องแหกปากพี่น้องห้องแหกปากไปมากหลาย ห้องแหกปากอันนี้อยู่สนามบินนะครับอยู่สนามบินนะครับงานมิตต้งเนี่ยงานมิตต้งของเราก็จะจะจะเริ่มประมาณช่วงช่วงปลายเดือนนี้เราก็จะเริ่มโปรโมทแล้วหลังจากจบละครเวทีสิ้นเดือนนี้ก็จะโปรโมทโปรโมทหนักภายใน2ีวันนี้นะครับผมสภาพติงแต่และตัวคำพูดเดี้ยมากเลยด่าพ่อร้องแม่คนอื่น อจริงๆแล้วถ้าบอสถ้าบอสบวมอ้วนแล้วพี่พูดล่ะแข้งขาก็เล็กเหมือนเดิมนะเนี่ยทุกอย่างเล็กเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรแต่ว่าหน้ามันบวมบอสไม่พพอเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราเดินสายดื่มวายเยอะแล้วมันนอนไม่ค่อยเพียงพอหแ,แต่ว่าหน้าก็สดใสยอยู่นะธูหน้าเหมือนคนแบบว่า กินความสุขกินกินความสุขเป็นอาหารกินความเปล่งปลั่งเป็นอาหารหรือว่าผมเราเป็นหนุ่มเอ๊ะหรือว่าเราเป็นสาวอะไม่มีคนถวนี้ผมผมผมมานั่งอยู่แถวใกล้ๆคนเวลาผมได้สวดผมมานั่งใกล้คนเพราะผมคนเบาแหง ตัวมันพูดแรงพูดเสียงดังแต่ก็จะมามนมาไปแอบพูดอยู่มุมของตัวเองมุมนี่แหละมั้นี่มุมเลิศแก้มบวมรถแอลกอฮอล์นะคะบวมเค็มโอเครดเค็มเนาะเพิ่มหวานรดเคมเ็มเพิ่มหวานรดเค็มเพิ่มความหวานเติมความหวานหน้าจะหวาน,วน มันจะเป็นมันจะเป็นหนุ่มมันจะเป็นหนุม่มผมจะเปลี่ยนเป็นร่างใหม่แล้วเพราะผมะเป็นหนุม่มร, <rar> รู้ตัวอยู่ว่าร่างกายแล้วมันจับเป็นกพอใหญ่มันใหญ่ขึ้นทุกสว่วนไหมจับตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นจับตัวนี้ก็มใหญ่ขึ้นวะพี่ไม่ได้ใช้งานปีหนึ่งเลยมันใหญ่ขึ้นขนาดนี้วะเฮ้ยมาเทปมามาเทปมาท้ากันนี่ทำไมทำไมจับตัวนี้แล้วเป็นใหญ่ขึ้นวะจับตัวนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วเป็นบากขึ้นปากวะ มันใหญ่ขึ้นทุกอย่างจับตรงนี้มันใหญ่ขึ้นแบบไม่ได้ใช้ปีนึงอะมันใหญ่ขึ้นมากใครบ้างไหมใหญ่มากใครนั <Steph> <ui> ่งใครนั่งอยู่เไหนไงบุญญานเองยังแบบมานั่งอยู่กับแม่บ้านใช่ครับแม่บ้านเปอฟซีรู้จักผมด้วยจับตัวนี้ก็ใหญ่ตรงนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ก็ใหญ่โอ้ยมันยิ่งใหญ่ขึ้นมาเรื่อย ผมก็เลยงง่ากเฮ้ยเราเพื่อเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานหรือเปล่าวะแบบยังไงวะอะไรเงี้ยแล้วก็แปลกใจอยู่ยยออคือมันมันปีกว่าเราไงที่เราเป็นหนุ่มโสดมาไงมันปีกว่าที่เราเป็นหนุ่มโสดพอเราไม่ได้แบบว่า อศัศวริมมันอาจจะแบบว่าตื่นตัวมันตื่นตัวจริงๆแล้วทุกอย่าเนี้ยผมผมอยู่แบบมีความสุขนะอยู่กับใครและสบายใจผมกว่าอยู่ถ้าใครอยู่แล้วรู้สึกว่าจู้จี้จุกจิกวุ่นวายอะชีวิตฉันเนี่ยฉันไม่ค่อยอยากอยู่ด้วยฉันจะเป็นอย่างบูมฉัน ทุกวันนี้เราทำงานด้วยตัวเราเองเราเราเราเลือกอยู่กับคนที่อยู่เราเราไม่สร้างพลังลบให้เราดีกว่าจุดในที่เป็นพลังลบเราจะไปอยู่แบนบอกเอาเข้าเข้าขนาดนี้แล้วเข้าตรงเอาความสูงเข่าสมองเข้าเราอยู่กับลูกน้องบริบาลเราก็เยอะพอเห,น,เหนื่อยพอแหงแล้วแล้วทาไมคนที่อยู่ใกล้เราใกล้ชิดเราต้องมาสร้างพลังลบให้เราถ้าใครสร้างพลังลบ ก็จะไม่อยู่ใกล้จะไม่อยากคุยด้วยเพราะว่าฟกคุยแต่ละปวดหัวก็ไม่คุยออืืมเพราะว่าอย่างที่คยบริหารคนนี้ตอนเนี้เข้าซองซองล้วกว่าคนนะซองล้วกว่าชีวิตที่ผมต้องดูเลยแม่บ้านกําลังแต่งหน้าแล้วสังคมเห็นแล้วทาแปรงเน่แล้วก็เข่ากองขอนังงมาเอาทายเหรอช่วยชีวิตช่วยทีวิต ันคือดติดถ่ายมด่เห็นไม่เดอกขหนึ่งรูปเขาวลาดอกนี้เขาเพิงได้สวยลายอยู่รักทางนี่ถ่ายได้ทำงานไปหนึ่งรูปหนึ่งแชทาอกมากเอากลงดูตี้หรอเคยเห็นนี่มาสนามบบอก เดียวคับพี่มรห้องคุยสัพท์้องกูนี่้องแหกปากมันสิเกียรเสียราะเาเเาบ้างยังบ้างหรือเปล่เดี๋ยวไปเข้าไปเจาะเข้าไปเจาะเข้าไหนเดอเราจะเข้าไปคุยรศัพนั่นแหละขอยู่ดูอยขอยู่ดูเ่กแอยูโอเคเมาเป็นไงมั้ยก่อ ห้ามไปห้ามเร็วห้ามเร็วไหนจะเข้าไปไใ้เองออกมาไอ้มาเราลูกขยิบไปใช่รูกเราเไปใ้สวนแล้วกล้องเจ้าแหลกว่าสิหมุนใหญ่อดหนึ่งหลุมหนึ่งนาที ต่ไปซับซับมีเลยมั้งนรายไม่ถึงชอ่องซับซับเลยนีออ่มันซีโมกว่ากูนะเออกูออของของเลยก่อนของเก็บเสียงก่นอน